ถอนเงินจาก SEasycash ง่ายๆ ไปกันเลย ครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมพบกันอีกแล้วกับ Memory Box Studio Channel นะครับผมวันนี้จะมีสาระดีๆ มาแนะนำเช่นเคยเนาะ ก่อนจะเข้าไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจากนั้นก็ไปกันเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้ผมจะมีวิธีมาแนะนำการถอนเงินนะครับผมจาก Shopee Easy Cash นะครับผมง่ายๆเลยมีเงินเข้าบัญชีถอนเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามา Shopee นะครับผมเสร็จแล้วมาที่ฉัน จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ดูไปที่ Easy Cash นะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นจะเห็นวงเงินที่เหลือนะครับผมท่านมีวงเงินเท่าไหร่จะโชว์ที่ตรงนี้นะครับผม จากนั้นทำไงต่อนะจากนั้นก็กดสมัครสินเชื่อ นะครับผมเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะ ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับผมว่าต้องการที่จะเบิกถอนเท่าไหร่ นะครับผมโดยจะมีให้เลือกจ่าย 2 เดือน 3 เดือนนะครับผมงวดละเท่าไหร่จะคำนวณออกมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม2 เดือนหรือ 3 เดือนก็ได้นะครับผมจากนั้นให้เรากดที่ ขอสินเชื่อนะครับ นะครับหลังจากเราขอสินเชื่อไปแล้วนะสินเชื่อเราจะถูกโอนมาที่ Shopee Pay นะครับผม เสร็จแล้วเราจะไปถอนเงินใน Shopee Pay กันนะครับมีวิธีการยังไงนะครับตามไปเลยนะครับกดเข้าไปที่ Shopee Pay นะครับผมจากนั้น ให้เรามาเลือกโอนนะครับ จากนั้นจะมีอยู่ 3 หัวข้อนะครับผมเราสามารถโอนไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือเรานะครับหรือโอนไปยังShopee User นะครับผมหรือโอนไปยังบัญชีธนาคารนะครับผมในส่วน ใครสะดวกโอนไปทางไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยเนาะส่วนผมจะเลือกโอนไปที่ธนาคารนะครับผมถ้าใครยังไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกเอาไว้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปผูกให้เรียบร้อยนะครับผม ก่อนนะค่อยมาเลือกโอนธนาคารได้นะครับ โดยติ๊กตรงถอนเงินจาก Wallet ไปที่ธนาคารนะครับผมเสร็จแล้วจะมาหน้านี้เนาะเสร็จแล้วให้กดเลือก บวกนะครับผม add new wallet นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นระบบก็จะให้ใส่รหัสผ่านในการชำระเงิน Shopee Pay นะครับผมใส่ให้เรียบร้อยเนาะ ครับผมหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วนะให้เราก็จะสามารถที่จะเลือกบัญชีธนาคารได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำตามคำแนะนำไปจนเสร็จสิ้น ส่วนของผมนะครับผมจะไม่เพิ่มเนาะเพราะว่าผมมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวจะกด กลับไปก่อน นะพอเราได้บัญชีที่จะโอนเสร็จแล้วนะครับผมให้กดยืนยันได้เลย นะครับ จากนั้นเนาะมาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ พอใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วนะให้เรากดยืนยันได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ตรวจสอบยอดเงินที่จะโอนเข้าบัญชีนะครับผมพอตรวจสอบเสร็จแล้วถูกต้องแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกด ยืนยันได้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่ รหัสชำระเงินของ Shopeepay ให้เรียบร้อยนะครับนะหลังจากใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้รายละเอียดการถอนเงินมานะครับผมเงินก็จะ เขาก็จะแจ้งนะครับผมจำนวนเงินที่เราถอนคุณจะได้รับเงินทันทีหรือ อย่างช้าสุดณวันที่ภายใน1วันนะครับผมแต่ส่วนมากก็จะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เงินก็เข้าบัญชีแล้ว นะครับผมสามารถที่จะ เข้าไปเช็คในบัญชีได้เลย ไหนลองเข้ามาเช็คดูซิ นะข้อความแจ้งเตือนนะครับผมเงินเข้ามาพอดีเลยนะครับผม โอเคเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับผมจากนั้น เราเข้าไปเช็คที่ว่ามาจาก Shopee Pay จริงไหมนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอนจากธนาคารกรุงศรีอยุธยา Shopee Pay นะครับผม จากนั้นเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้เลยนะครับผม ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Memory Box Studio Channel สวัสดีครับ